เอาเอา ไหว ไหว เอาเอาเอา
อืม
ไปนอนไปนอนไปไปน้องนายลูกไปไปนอนกับพี่นิกไปลูกไป
อะไรมา
ไปเอาเอา ลงไม่ได้เมื่อกี้รู้ไหมทำไงกินค่ะนอน นอนกิน
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อนอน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 
ไปไปนอนกับพี่นิกนอนลง นอนลงนอนลงนอนกับพี่นิกโอเคนอนขอมือค่ะ ขอมือค่ะ นอนเลยนอนเลยทีนี้นอนเลย อ่ะน้องนายก็นอนเลย นอนเลย ดูทำหน้า มันเชี่ยวเนื้อน้องนายดิแน่นเฟียเลยค่ะ เอฟ ซี ดูเนื้อน้องนะ เอฟ ซี ดูเนื้อน้องนะนี่เนื้อล้วนๆเลยนะ อ่ะขอมือ ขอมือค่ะ นอน อ่อนพี่ฟิล์มละ นอนนอนเราก็นอนเลยเราน่ะ นอนนอนหลับตาอ่ะนอนหลับตาอ่ะนอนหลับตานอนหลับตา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  เนาะเนาะ
ท่าอะไรนี่ลูก นอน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  ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า อืม ไม่ลูกอืม อืม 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 ดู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  อืม ดูแล้วนะครับดูแล้วครับ
นอนนะนอนเลย
นอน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 
ระวังโดนถ้วยน้ำนะ
ลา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 
อ่ะลายนอนเลยลูก โอ้ดูท้องน้องลายค่ะอีกทีหืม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 นี่ท้องหรืออะไรนะนี่หมูนี่หมูอ้วนนี่หมูอ้วนนี่หมูอ้วน นี่หมูอ้วน นี่หมูอ้วนขอมือค่ะ ขอมือค่ะ กระแดงกระแดง เอาเอาเอา เล่นกันแล้วเล่นกันแล้วเอาเล่นกันเอารักกันรักกัน รักกันรักกัน รักกันรักกัน
กินแล้ว
ไปกินต่อสลับกันแล้วทีนี้
น้อยนะลอง
พี่กินถาดน้องน้องกินถาดพี่น่ารักจังเลย น่ารักจังเลย
มันเคี้ยวอย่างเลย
โอ้กินยกสองนะคะพี่นิก
ดูลายมอง
ดูท้องน้องลายน้องลายอะนอนกินเลยคางเกยถาด ยืนไม่ไหวอะหนักพุง <laughs> ต้องใช้หนักพุงนะเนี่ย
พุง เลือก อ้วนจังเลย
หมู หมูหมูอ้วน
มองมองมอง
โอ้โหพี่นิก อืมอืม อ่าหมดแล้ว
อะชิว
หมดแล้ว
อะชิว อะชิว อื้อหือ
มันเคี่ยวเนาะหน้ามันเคี่ยวเนาะ
เว้ย
จำ
อะชิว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 ทางนู้นอะชิวทางนู้น
สำรวจอะไรลูก สำรวจอะไรครับ น้องสำรวจอะไรครับลูก
ยังไงมา
ไปหาพี่ฟิล์มไป เอาเอาเล่นเหนื่อยก็นอนเนาะ เล่นเหนื่อยก็นอนเนาะ กินมานี่มาลูกมา นอนแล้วเดี๋ยวนอนเดี๋ยวเล่นเดี๋ยวนอนเดี๋ยวเล่น เดี๋ยวนอนเดี๋ยวเล่นมากี้มานี่มาลูกมา แอะแอะแอะมานี่เร็ว เอา นอนเฝ้าพี่น็อตแล้วทีนี้เอา เอาเอา คอยอะไรได้ยินเสียงพี่ฟิล์มไปเอาอาหารเม็ดมาเพิ่มแน่ๆอ้วนจับเอากับพี่นะ เทไว้ให้น้องอีกหน่อยนิดนึง เผื่อน้องหิวเนาะ ใจดีนะคะเทเพิ่มอีกหน่อยนึง เพราะว่าพี่นิกมันกินถาดน้องลายหมดไง โอเคถาดพี่นิกด้วยครับถาดพี่นิกด้วยครับ พี่นิกกินของน้องหมดเลย โอ้ โอเค พี่นิกกินของน้องลายหมดเลยเมื่อกี้น้องลายจะไปกินพี่นิกกินหมดเลยเหรอลูก พี่นิกกินหมดเลยค่ะพี่นิกกินของหนูหมดเลยค่ะ น่ารักมากๆเลยลูก น้องลายก็น่ารักมากๆเลยลูก ดูค่ะ เอฟ ซี กิจกรรมของน้องๆอยู่ในบ้านนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ใช่ไหมลูก น้องนอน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 ได้ยินเสียงน้องไมโลใช่ไหมลูก น้องได้ยินเสียงไมโลแล้วลูก ค่ะลูก ค่ะ ค่ะ น้องนายคนสวยไปนอนกับพี่นิกไปลูกไป พี่นิกหาวนอนแล้วนะเห็นไหม พี่นิกหาวนอนแล้วลูก พี่นิกหาวนอนนะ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  มันเขี้ยวน้องนายดิ นอนลงนอนลงกับพี่นิกเลยนะ นอนลงเลยนะ นอนลงเลยนะ ได้ยินเสียงน้องแล้วมาเฝ้าหน้าประตูเลยเนาะ ได้ยินเสียงน้องแล้วมาเฝ้าหน้าประตูเลยคงอะไรเนี่ย สรุปจะนอนหรือจะตื่นหรือจะเล่น แต่หานอนจะหานอนเหรอลูก ได้ยินเสียงน้องนายทำอะไร ได้ยินเสียงน้องนายทำอะไร น่า แย่งกันกัดอะไรอีกแล้วเนาะ เอาเอาทำอะไรเข้าของอีกแล้วเหรอ ฮะน้องลายไปเอามันแต่ไหนลูก ดูท่า ดูค่ะ ทีนี้ได้แต่มองเนาะ ครับลูก น้องไปเอามาจากไหนเนาะนั่นน่ะฮะ ดูดูพี่นิกมองน้องเล่น อืม พี่นิกขอเล่นด้วย พี่นิกขอเล่นถุงด้วยน้องลาย งงงงอ้าวอ้าว อืมรักกันแล้วรักกันแล้วเล่นด้วยกันแล้ว อืม ดูให้สิ อยู่ด้วยกันก็อย่างนี้นะคะไม่เหงาไม่เหงาแน่นอนค่ะ เอาเอาเบานะลูกนะ สงสัยไม่นอนแล้วมั้ง <laughs> โอ้โห